วันนี้ไม่มีกาวงปัดอยู่ตรงโต๊ะเลยเพราะว่าเราความสะอาด นี่ค่ะ ดูนะ นี่เราก็ยังเช็ดตรงนี้อยู่ มันคืออะไรไม่รู้นะเพราะแม่ซื้อกระติกน้ำมาฝาก ก็มาจัดโต๊ะใหม่กัน
ถูกเธอทิ้งไว้ในเขาแบบนั้นตั้งสิบกว่าปี
อันนี้ก็เอาวางไว้ตรงนี้ด้วยแหละ
ไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไง สิบปีมานี้
แล้วก็ยังจัดอยู่
ฉันกลับไปที่หมู่บ้านหลายครั้ง แต่ไม่พบร่องรอยของอาอูเลย
กลิ่นหอมมากทุกคน ตัวไหนที่ไม่หล่อ
อาอู
แล้วก็เอาอันนี้ไปเก็บข้างเก็บ
อาอูให้ตั๊กแตนตัวนี้อยู่เป็นเพื่อนพี่นะ
ลูกบอลก็ด้วยไปเก็บครับ
นี่พี่เสียง ถ้าเป็นอย่างที่พี่ว่าผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว อาอูที่พี่ตามหา ตอนนี้ก็คงแก่แล้วล่ะ
แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ไปเก็บ
จะอยู่บนโลกนี้หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลยอะ อาอูไม่มีทางตายหรอก
ต่อไปเราก็เอา
ต้องมีชีวิตอยู่แน่
อันนี้มาเก็บนี่ค่ะ
ฉันจะ
แล้วก็มายกเก็บด้วยมือเดียวนะคะ
ฉันก็นับว่าพอมีชื่อเสียงอยู่บ้างในโลกของคนเหนือมนุษย์
แล้วเราซื้อไปยังไงบ้างอ่ะฉันชอบเจ้าหมอนั่นจริงๆนะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
อย่าพูดถึงเขาเลย
แล้วเราก็มาให้ผลงานดูกันค่ะ
นายลืมไปแล้วหรือยังไง
เดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะคะ
นายก็ไม่ยอม
หนึ่ง สอง สาม ไปดูกันเลย
ครบเลยพอมีลูก
นี่ค่ะทุกคนแล้วก็จัดเสร็จแล้ว
บริษัทของเรากำลังเปลี่ยนระบบใหม่
มาเดี๋ยวเราก็มาอีบอันนี้ใส่ปิดร้านของเรา ร้านทำผม
ให้มาช่วยเราหน่อย
เสื้อของเรากับพี่พี
งานนี้ต้องออกไปข้างนอกตลอดใช่ไหม
แขวนไว้แบบนี้
ก็คือไปทั่วประเทศอะไรแบบนั้นเลยเหรอ
พอถึงตอนนั้นนะกลัวว่านายจะอยากไปจนอ้วกแตกไปเลยอะ
หลังจากนั้นไม่กี่ปี ฉันก็เป็นพนักงานนอกสำนักงานของนาโตซงไปมาหลายที่ทั่วประเทศ ทุกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย